สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโชคคนมันบ้านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนของผมนะครับหลังจากที่ฝนตกหนักนะตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 นะ นี่ดูครับ ในทุเรียนของผมนะนี่ ระยะนี้เข้าช่วงใบแก่นะครับ นี่ แล้วก็เริ่มตั้ง เมล็ดข้าวสารแล้วนะครับเนี่ย นะครับ อีกไม่นานก็จะพัฒนาเป็น หางปลาทูนะ นี่ ระยะต่อไปก็เป็นแบบนี้นะครับ ดู นี่นะครับใบแก่แล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ด้านนี้ นี่นะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ใบแก่แล้วนะครับเนี่ย เริ่มแก่แล้ว ยังมีน้ำค้างตกนะครับเนี่ยตอนเช้านะผมถ่ายทำนะครับเนี่ย7 โมงเช้านะครับนี่บ้านผม ใบอาจจะตกเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีแสงแดดเลย นะครับ เดี๋ยวพอแสงแดดออกเขาก็จะชูชันนะ เพื่อที่จะรับแสงแดด แล้วก็สังเคราะห์แสง เพื่อ ปรุงอาหารนะ นี่ ก็เป็นใบเกรดส่วนใหญ่นะครับของผมนะช่วงนี้นะเดี๋ยวไปดูต้นนี้ ส่วนมากจะเป็นใบแก่นะครับแต่ก็ ไม่ใช่ทุกต้นนะครับใบแก่บางต้นก็ เริ่มที่จะแตก เม็ดข้าวสารจะพัฒนาเป็น หางปลาทูนะ อันนี้ใบแก่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ พัฒนาจากหางปลาทูเป็นใบดาบ นี่ นะครับเริ่มแตก แล้วนะครับนี่ จากเม็ดข้าวสารก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ จะเป็นแบบนี้ ถัดไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วหลังจากนี้ก็พัฒนาเป็นใหญ่ แบบนี้ แล้วก็นู่นเป็นยอดสุดนะครับสูงมาก นี่นะครับเพื่อนๆ นี่ ดูนะครับ ใหญ่มาก นี่ยอดอวบอ้วนดีมากนะครับ นี่ อายุ1 ปีกว่าๆนะครับเนี่ย นี่ครับใบแก่นะครับใบตันนะครับบ้านผมมาเรียกใบตันเลยนะครับใบแบบนี้นะครับเนี่ย แก่สุดๆนะครับถ้าทางใต้ก็เรียก แก่เด้งแก่เด้งเลยคือแก่สุดๆแก่มากๆแล้วนะครับเนี่ย หรือก็เรียกกันว่าใบตันใบตันนะครับเนี่ย สำหรับบ้านผมทางภาคใต้ ภาษาใต้ก็เรียก ใบแก่เด้งเลยแก่เด้งเลยน้องใบแก่เด้งเลยนี่นะครับคือความหมายก็คือใบแก่จัดเลยนะครับ ใบแก่มากๆแก่เต็มที่นะครับแก่จัด บางคนก็นะครับ ใบตันใบตันนะที่เรียกกัน นี่ครับใบที่หมดอายุนะ นี่ลักษณะ อันนี้โดนเพลี้ยไฟก็ทำลายนะครับเนี่ย แกนกลาง นี่ ก็จะร่วง เพราะว่าใบอ่อนพวกนี้จะดูดสารอาหารจากใบนี้นะครับไปเลี้ยงเพื่อจะแตกยอดนะแล้วก็ ใบก็จะหลุดร่วงลงไป วิธีกำจัดเพลี้ยไฟผมจะใช้อะบาเมกตินนะครับ อะบาเมกติน ฉีดพ่นเพลี้ยไฟนะครับ นี่ สลับกับเมโทเอตนะโอเมโทเอต นะครับเดี๋ยวไปดูทางโน้น นี่นะครับต้นใหญ่ต้นนี้ นี่ก็เริ่ม นี่ หางปลาทูเลยนะครับนี่ หางปลาทู นี่พัฒนาเป็นใบดาบแล้วนะครับนี่ ใบดาบอ่อนนะ นี่เป็นใบดาบกับใบอ่อน แล้วก็ นี่ เห็นนะ นี่นะครับผมเริ่มเป็นหางปลาทูแล้วนะบางต้น นี่บางกิ่งก็นี่เริ่มกลางเป็นใบอ่อนนะครับเนี่ย ใบอ่อนแล้วนะครับนี่ นี่นะใบอ่อนนะครับนี่ ดูยอดสุดนะ นี่นะครับ นี่ ดู ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ พอแดดเริ่มออกมาก็ใบเริ่มสู้แสงนะ เพื่อสังเคราะห์แสง นี่ ไปดูอีกต้นนึงนะครับ ฝั่งนี้เริ่มแตก ใบเป็นหางปลาทูแล้วนะครับ หางต้นนะ นี่อันนี้ก็เริ่มแตก เริ่มนะ นี่ นะครับเริ่มแตก นี่นะใบที่หมดอายุก็ร่วงหล่นตามปกตินะครับปกติเลยนี่ นะครับสองใบนี้ นี่ ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆใบชั้นในนะนี่ก็ใบชั้นใน เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวพาไปดูทางด้านนู้นกันนะครับนี่ อันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆแค่พามาอัปเดตหลัง น้ำท่วมนะ นี่ กับผมโชคดีนะครับที่หลังน้ำท่วมไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมเตรียมตัวมาดีนะ เหมือนปีที่แล้วที่ท่วมของผมเจอศึกหนักเลย ก็เกือบ มีปัญหา ทั้งแปลงโชคดีที่กลับมาได้นะเพราะว่า เจอกับกูรูแนะนำ ผลิตภัณฑ์นะ ให้ผมได้ใช้ นี่ ก็ นี่ครับเป็นผลงานนะ ที่ได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ ที่กูรูแนะนำมานะหรือว่า ท่านอาจารย์ของเรานะคนแนะนำคุณ ให้คำปรึกษาแล้วแต่เรียกกัน นี่ ดูนะครับนี่เริ่มแตกยอดใหม่แล้วนะ ดู นะครับเพื่อนๆนะ ผมเริ่มแตกยอดใหม่แล้วนะครับเนี่ย นี่ก็ร่วงนะใบโดนอันนี้โดนเพี้ยจักจั่นเขาทำลายนะครับครั้งก่อน นี่ลักษณะเพี้ยจักจั่นเข้าทำลายนะ นี่นะครับภาพรวมทั่วไปนะ นี่นะครับ นี่ ใบใหญ่พอสมควรนะครับของผมนะ ใบตันแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เพิ่งเริ่ม แตกยอดนะดูครับดู นี่หลังน้ำท่วมหลังฝนนะ ยอดมาทันทีนะครับของผมนี่ ดูนะครับ เริ่มเป็นหางปลาทูแล้วนะครับเนี่ยหางปลาทูแล้วก็ใบดาบนะ นี่ ถ้าเป็นช่วงนี้ ทั้งสวน ฉีด สารบำรุงได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ไปตันแล้วนะครับนี่ นี่นะครับของผมนะใบตัน ดู นี่เนี่ย นี่ ไปดูอีกต้นนึงนะครับนี่ทางนี้ ตัวนี้ก็ใบตันแล้วนะครับ นี่ดู เห็นนะครับ ดูยอดครับดูยอด นี่นะ ส่วนมากของผมจะเป็นใบตันหมดแล้วนะครับ จะพาไปชม ดู อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็ใบตันแล้วนี่ครับนี่ นะนี่ร่องรอย โดนเพี้ยจักจั่นเข้าทำลายครั้งก่อนนะครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะนี่ มีร่องรอยอยู่นะ นี่นะครับนี่สองใบนี้นะเนี่ยร่องรอยหลังจากที่เพี้ยจักจั่นเข้าทำลายนะครับ นี่ เริ่มตันแล้ว นี่นะครับพอใบ พัฒนาเป็นแบบนี้นะครับนี่ แนะนำให้ฉีด สารป้องกันกำจัดแมลงเลยนะครับ ส่วนตัวยาที่ใช้ก็กำจัด แมลงปากดูดนะพวกเพลี้ย ไฟเพลี้ยจักจั่นนะครับ ตัวยาที่ใช้ก็ ผมจะใช้อะบาเมกตินนะครับ ป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟนะ สลับกับโอเมโทเอตนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ใบตันแล้วนะครับเริ่มแตกยอดใหม่กัน เกือบทั้งสวนแล้วนะ นี่ดูยอดนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง นี่ ก็เริ่มแตกยอดตั้งปลีแล้วนะ แบบนี้ยอดแบบนี้มาก็ ฉีด ป้องกันเพลี้ยได้เลยนะครับนี่ นะครับ ดูครับเนี่ยใบที่หมดอายุนะเนี่ยเป็นสีเหลืองใบหมดอายุนะครับ แบบนี้ นี่ใบชั้นในหมดอายุ นี่ก็ร่วงลงไปบินนิดเดียวหมดอายุ ดูดสารอาหารไปใช้หมดแล้วนี่นะครับดูด เนี่ยต้นเล็กนี้นะครับนี่ที่ผมชี้นี่ ดูด นี่ดูดนี่ สารอาหารจากใบนี้นะครับที่ร่วงลงไปเมื่อกี้นี่นะ เพื่อพัฒนาเป็น ยอดใหม่แล้วก็พัฒนาเป็นใบเพื่อที่จะสังเคราะห์แสงต่อไปในอนาคตนะครับ นี่ เอาไปดู อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ แตกยอดใหม่แล้วเหมือนกันนะครับนี่ นี่นะครับ แตกยอดใหม่แล้ว มันก็แตกยอดใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ หลังจากที่ ผ่านฝนมาเป็นอาทิตย์เกือบอาทิตย์ นี่ ก็ได้แดดนิดนึงก็เริ่มพัฒนาแตกยอดใหม่แล้ว นี่นะครับ ก็ส่วนมากจะแตกยอดใหม่นะครับผมนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับสมาชิกทุกท่าน ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปของผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่าง สวัสดีครับ